สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Tan&tiws พาลุยนะครับ วันนี้นะครับจะมา พบกับเจ้าอีซูซุ20นะครับ โดยช่างบอมตีนผีนะครับ แต่วันนี้ช่างบอมตีนผีไม่มานะครับ ช่างแทนแมคโครซิ่งขับแทนนะครับ เจอกับลูกพี่ต่อแล้วครับ ตอนนี้จะเป็นงาน ลอกสระนะครับ ลอกสระหน้าฝายเก็บน้ำนะครับ ลอกสระหน้าฝายเก็บน้ำ นี่วันที่3แล้วนะครับ ฝนตกครับรถเล็กทำไม่ได้นะครับ รถดำนะครับ ย้ายดินไม่ได้ เพราะว่า หน้าบ่อมันลื่นนะครับ โดยลูกพี่ต่อเองครับ ลูกพี่ต่อ เป็นต่อแมคโครซิ่งนะครับก็ไปตามเฟซได้นะครับ รถเล็กของเราก็ประมาณ15 บุ้งกีนะครับ งานอยู่ที่ศูนย์วิจัยยางนะครับ ฝนตก กี่วัน2 วันแล้วนะครับ สลับวันมาทำครับ เว้นวันทำวันเว้นวันนะครับ โดยชัยชนะแมคโครซิ่งนะครับ ว่าพี่ท็อป เราเหมามานะครับ ใครต้องการติดต่อชัยชนะแมคโครเล็กรับเหมาขุด ทั่วไปนะครับ ได้ที่เบอร์ 0880090309 นะครับ วันนี้อากาศร้อนมากครับ ยังดีครับเมื่อเช้าประมาณตี 3ฝนตกนะครับ ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ โอเค เต็มแล้วนะครับ ช่างบอกไม่มาช่างแทนครับแทนครับ ช่างแทน35ไม่มีงานนะครับ เดี๋ยว เจอต่อนะครับ เดี๋ยวผมเอาดินมาเทกันแป๊บนึง มาดูครับ ถึงที่ เทดินแล้วนะครับ สูตร20นะครับ ที่เก็บดิน แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมพาลงไปดู โอ้ย จะโคลนนะครับที่เทดินปกติ จะมีรถร่วมด้วยนะครับ คือพ่อจบดินซิ่งนะครับ อันนี้พ่อจบไม่ว่างนะครับ ที่เทดินก็จะประมาณนี้ โอ้โหโคลนเยอะเลย โอเคครับ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวรอชม